<laughs> เพราะว่า เบื่อผมยาวแล้วผมต้องยาวแค่ไหนถึงจะมัดใจคุณได้ แคปชั่นเก่งตอนนี้ช่วงนี้แคปชั่นจะเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนขา หนึ่งขอพื้นที่นิดนึงในการที่พูดคำพูดต่อจากนี้ไป หนึ่งมองว่าตัวตอนนี้นะคะ หนึ่งอ่ะถูกคุมประพฤติเนาะคุมประพฤติอยู่1 ปีนะคะ แล้วก็เราลงอาญา2 ปีซึ่ง เมื่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อ วันที่8ที่ผ่านมาหนึ่งก็ได้ไปพบกับคุมประพฤติ หนึ่งขอพื้นที่ตรงนี้ในการพูดเลยนะคะเพราะหนึ่งรู้สึกอึดอัด รู้สึก ไม่ค่อยโอเค หนึ่งถามนิดนึงนะคะ มีใครเคยโดนแบบหนึ่งบ้าง หนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทำการปักลิงก์เว็บพนันไม่ได้ทำการ ปักลิงก์บ้านหวยหนึ่งไม่ปักลิงก์เว็บพนันและหนึ่งก็ไม่ปักลิงก์บ้านหวย แต่หนึ่งเนี่ยให้แนวทาง รัฐบาลไทยเพื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ แจ้งหนึ่งว่าไม่ให้หนึ่งจุดธูปไม่ให้หนึ่งให้แนวทางใดๆเลย เพราะว่าหนึ่งน่ะกำลังสนับสนุนให้คนเล่นการพนันในทางอ้อม หนึ่งขอถามคำถามนี้ว่าเคยมีใครเจอแบบหนึ่งไหมคะถ้าการกระทำที่หนึ่งทำมันคือความผิด ที่มันมากขนาดนั้น เพราะอะไรถึงมีแค่หนึ่งคนเดียวที่โดน ว่าจะไม่พูดแต่หนึ่งขอพูดหน่อยเนาะ จุดธูปไม่ได้ให้แนวทางไม่ได้ทางที่หนึ่งบอกว่า แนวทางที่หนึ่งให้สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนึ่งพูดแบบนี้ก็ให้ไม่ได้นะคะ เขาก็ไม่ให้ แม่ออมสินขอบคุณนะคะ แต่ วันที่30เนี้ยหนึ่งจะต้องขึ้นศาลอีกรอบหนึ่ง เพื่อไต่เพิ่ม หนึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่หนึ่งมาไลฟ์วันนี้หนึ่งอยากหนึ่งเลยอยากได้กำลังใจสองหนึ่งอยากได้สักขีพยาน มีลูกค้ามากมายหลายคนที่พร้อมจะไปที่ศาลกับหนึ่งพร้อมจะไป ช่วยหนึ่ง ซึ่งหนึ่งขอบคุณตรงนั้นคนตรงนี้มากเลย คือหากหนึ่งผิด พระก็ผิด วัดก็ผิด อาจารย์ให้หวยเยอะแยะมากมาย คุณไม่ให้หนึ่งปักลิงก์หนึ่งไม่ปักนะคะหนึ่งไม่ยุ่งเกี่ยวเลยเว็บพนันไม่ยุ่งเกี่ยวเลยบ้านหวยไม่ปักลิงก์ไม่อะไรทั้งนั้น หนึ่งให้แนวทางอย่างเดียวแต่คุณก็ยังบีบหนึ่งไม่ให้หนึ่งให้แนวทางเลย แฟร์กันหนึ่งปะคะ มีใคร จริงๆนะหนึ่งไม่อยากจะใช้คำนี้นะ มีใครโทรมาตอนนี้ ป๋า ได้ไลฟ์อยู่โทรใหญ่เลย ป๋า ไลฟ์ตัดแน่เราดูนะ ไม่หยุดจริงๆ บอกพี่แดนให้พี่แดนโทรไปบอกเขาดี เนี่ยก็โทรไม่หยุดตัดสายทิ้งก็โทร <laughs> เพราะว่า เบื่อผมยาวแล้วผมต้องยาวแค่ไหนถึงจะมัดใจคุณได้ แคปชั่นเก่งตอนนี้ช่วงนี้แคปชั่นจะเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนขา หนึ่งขอพื้นที่นิดนึงในการที่พูดคำพูดต่อจากนี้ไป หนึ่งมองว่าตัวตอนนี้นะคะ หนึ่งอ่ะถูกคุมประพฤติเนาะคุมประพฤติอยู่1 ปีนะคะ แล้วก็เราลงอาญา2 ปีซึ่ง เมื่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อ วันที่8ที่ผ่านมาหนึ่งก็ได้ไปพบกับคุมประพฤติ หนึ่งขอพื้นที่ตรงนี้ในการพูดเลยนะคะเพราะหนึ่งรู้สึกอึดอัด รู้สึก ไม่ค่อยโอเค หนึ่งถามนิดนึงนะคะ มีใครเคยโดนแบบหนึ่งบ้าง หนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทำการปักลิงก์เว็บพนันไม่ได้ทำการ ปักลิงก์บ้านหวยหนึ่งไม่ปักลิงก์เว็บพนันและหนึ่งก็ไม่ปักลิงก์บ้านหวย แต่หนึ่งเนี่ยให้แนวทาง รัฐบาลไทยเพื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ แจ้งหนึ่งว่าไม่ให้หนึ่งจุดธูปไม่ให้หนึ่งให้แนวทางใดๆเลย เพราะว่าหนึ่งน่ะกำลังสนับสนุนให้คนเล่นการพนันในทางอ้อม หนึ่งขอถามคำถามนี้ว่าเคยมีใครเจอแบบหนึ่งไหมคะถ้าการกระทำที่หนึ่งทำมันคือความผิด ที่มันมากขนาดนั้น เพราะอะไรถึงมีแค่หนึ่งคนเดียวที่โดน ว่าจะไม่พูดแต่หนึ่งขอพูดหน่อยเนาะ